อ่า
ใส่สกปรกพัง
นี่คือพ่อเราเองนี่แม่เราเอง อ่าห่อข้าวต้มให้เราจะไปประจวบนะจ๊ะ
มือโจนี่อะไรอะไร
ข้าวต้มอะไรดีข้าวต้มหางหมาเหรอยาย อืม
<laughs> ข้าวต้มมีหางนะ
ข้าวต้มมีหาง นี่แบบแบบนี้นะคะบ้านเรา ก็ห่อ ใส่กล้วย ใส่งาจะหมดแล้ว จะหมดแล้วนะคะ มืดแล้วด้วยมองไม่ค่อยเห็น แล้วก็นี่เสร็จแล้ว
ใหญ่จังนะ
อันนี้ก็ใบมะพร้าว เอาใบอ่อนมะพร้าวมาห่อนะคะ นะจ๊ะเดี๋ยวเรา จะพาไปดูที่เขาต้ม
จะชูเลยมือน้องก็
อืม ตอนนี้เขา
เราจะใส่แต่อ๋อข้าวต้มอะไรใหญ่
อันนี้ค่ะ <laughs> อันนี้เอาเปิดดูนี่กำลังต้มอยู่นะคะ นี่ต้มได้แล้วหนึ่งหม้อ อร่อยมากๆเลยนะคะใส่กะทิ คั่วกะทิ คั่วกะทิ ใส่งาใส่อ่า ใส่ถั่วดำ ใส่กล้วยโอ้ว้าวอร่อยมากๆค่ะ แถวบ้านก็ก็ทำอย่างนี้กันนะคะ เราก็จะเดินทางกลับประจวบเลยนะจ๊ะได้ข้าวต้มแล้ว
เคยพี่เรื่องนี่นั่น
จ้ะ
เออมือที่เบอร์ตัวมือ
โอเคจ้ะ
คนตัวมือ คนสู้เลยสกปูเลยงูก็มือ
ตายายก็อยู่กัน ทำอะไรจ๊ะคุณตาตาหวัดดีก่อน เอฟ ซี หนูก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
พอเราเองนะจ๊ะ อยู่กันแบบบ้านๆนะคะ คุณแม่ของเราเอง
อืมอาเมก็เป็นตัวนี้เลยเนาะ
เขาพูดภาษาแถวบ้านนะจ๊ะภาษาเขมร <laughs> แม่หวัดดีก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่า ยายหวัดดีต้องบอก <laughs> โอเคจ้าบ๊ายบายขอบคุณมากค่ะที่เข้ามารับชม ฝากกดเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
ตัวรา
ไม่ เป็นไรเดี๋ยวค่อยตัดออก อ่าเสร็จแล้วนะคะ ของยายเสร็จแล้ว อันนี้ก็เสร็จแล้วเหมือนกัน อืมได้แล้วแล้วก็เอาไปต้มต้มประมาณสักกี่ชั่วโมงใหญ่สองชั่วโมงอ่ะ
อืมอืม
ฮะ
อืม
สองชั่วโมงเลยใช่ไหมต้มนานๆยายว่ายายไม่ถนัดเลยไม่ใช่อาชีพ
ทำขาย
แต่ ไม่ใช่อาชีพทำขายแต่พอทำกินได้นะคะ
อืมอืม
กินกับน้ำตาลทรายแดงอร่อยมากๆ สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้พาเพื่อนๆมาห่อข้าวต้ม
แม่อย่าลืมสวัสดีด้วย
ข้าวกระบองนะคะ คุณยายนี่แม่ของเราเองแม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่าแม่ก็
ยายจะทำข้าวต้มให้ลูก
ไปประจวบนะคะ
ไปประจวบจะเดินทางไปตรงนี้นะคะ
ยายกำลังนั่งมัดอยู่นะคะส่วนผสมของเขาก็คือตัวนี้นะคะ
ครับ นี่จะพูดอ้อยสงอนขนาด
เราซื้อมา เราซื้ออันนี้สิบสองบาทนี่ก็สิบสองบาทอันนี้
ข้าวต้มยาวนี่ดะให้ทายมันเฮ้ยจ้ะ
อันนี้ก็ทำให้แข็งนะคะ
การอันไม่ใจของก็ได้
ส่วนนี้ก็เป็นกระบองมันนะคะ
อาการอะไร
นี่ยายส่วนผสมมันมีอะไรมั่งมีสองอย่างนี้ก็เองเหรอ มีสองอย่างนี้เองนะ
เนอะ
อืมแต่ก็ใส่เกลือนิดหน่อยนะ อืม
ใส่เกลือได้ไหม
นี่นะคะ
มันยาวๆก็ได้รอสยาวๆเมียนเลย
นี่
เมียเมียนนะแม่
อย่างนี้นะคะ
ทำวงเลย
โอ้ยนี่เทพชัดเฮ้ยนี่
กิน กินกับ
นี่ไอ้มารวยบัง
น้ำตาลนะคะน้ำตาลทรายแดงอร่อยมากๆค่ะ มาจะเพื่อนๆมาชิมข้าวต้มมัดด้วยกันนะคะ อันนี้ก็ ซอมกระบองนะคะ นี่นะคะ เป็นแบบนี้ ข้างใน ว้าว สีสันน่าทาน อาลิซ่าชิมหน่อย ลิซ่าชิม
อันนี้
นี่ โอ้โหเต็มเลยเหรอลิซ่า ซ่ากินแบบคำเดียวเลยโอ้โห
อร่อย
อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
อืมกินไป เดี๋ยวมาดูนี่นะคะ อ่ะลิซ่าของเล่นลิซ่าเอาออก เดี๋ยวเรามาดูอันนี้ มีน้ำตาลด้วยนะคะน้ำตาลทรายขาว
อันนี้ให้หนึ่งร้อย
อ๋อคะแนนเหรอคะ
ค่ะ
อร่อยหนึบๆใช่ไหม
ใช่
อ๋อให้คะแนนหนึ่งร้อย อ๋อ
ลองชิมกันเถอะเลย
อันนี้ อ่ะซาชิมอันนี้ดู
เดี๋ยวหั่นก่อน
นะยายตัดให้ นะ อ่ะ
อันนี้ออก จิ้ม
จิ้มน้ำตาล โอ้โหเต็มปากเลย <laughs> โอ้ยร้อนร้อนนิดหน่อย
ไม่ร้อน
อืมไม่ร้อนโอเค อ่าแล้วเหลือ สีนี้นะคะ
อันอันนี้มีถั่ว
โอ้ย ไม่ใช่มีงาค่ะ
มีงาก่อน
ใส่งา สีดำ
อืม
อ๋อมีถั่วมีงาใช่ อันนี้อร่อยมากเลยค่ะ มันมัน หอมงาหอมถั่วหอม กล้วยนะคะ
ชิมหน่อย
กะทิ อ่ะลิซ่าชิมอันนี้
นี่นะ
อ้าว อ้าว ไหน
อร่อย
<laughs> อร่อย ลิซ่าอร่อย โอเคค่ะให้คะแนนเต็มเท่าไหร่
นี่ อันนี้หนึ่งร้อยอันนี้ สิบพอพ่อน ก็อร่อยอยู่นะมาแต่มันหนืดหนืดมันเคี้ยวไม่ค่อย อ่า ไม่มันเคี้ยวไม่ค่อยเข้าอันนี้ยี่สิบ
อ๋อยี่สิบให้คะแนนยี่สิบ อร่อยทุกอย่างเลยแหละค่ะ คุณยายใหญ่คุณคุณยายทวดห่อให้ โอเค ขอบคุณมากค่ะที่เข้ามาติดตามรับชม อันนี้ซอมกระบองนะคะลิซ่าชอบ อ่ะลิซ่ากินไปอีกแล้วจิ้มน้ำตาลถ้าใครไม่ชอบน้ำตาลก็ไม่ต้องจิ้มนะคะน้ำตาลทรายแดงโอ้โหคำหนึ่งเลยลิซ่าเคี้ยวก่อนนะค่อยกลืน สวัสดีก่อนค่ะลิซ่า
อืมอืมอื
สวัสดีสวยๆโอ้ไม่ได้แต่งหน้าไม่ได้
ม
<laughs> ไม่ได้มัดผม
อืม อร่อยดีจ้า
สวัสดีค่ะสวัสดีสวยๆสิลูก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้คุณยายจะพามากินขนมไทยนะคะ
อ๋อคุณยายลิซ่า <laughs> คุณยายลิซ่าจะพามาขนมมากินขนมไทยๆใช่ไหมยายทวดห่อให้ โอเคค่ะขอบคุณมากค่ะ